กับผมฟิวเกมเมอร์นะ หลังจากคลิปแรกที่ผมทำไปมันโคตรจะ lag นะ ทนทนดูก่อนนะ ผมใช้ เอส ซี อาร์ Pro อัดนะ ผมมีมาให้คุณเลือกว่าจะเอาเจ้านี่ หรือจะเอา เอส ซี อาร์ Pro นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านผู้ชมชอบอันไหนนะ แต่มันแหลกนะ อ๋อ เดี๋ยวไม่ยินเสียงปิดก่อน โอเค แค่นี้พอละ หลังจากครั้งที่แล้วเราก็มาขุดทำโพรงกันเราก็จะมาขุดต่อเลยนะ ผมเล่นนี่ไม่แหลกนะ ไม่รู้ท่านผู้ชมจะดูผมแหลกไหมเพราะเกมไหมครับเนี่ยต้องใช้แรมเยอะนะ ไม่เยอะหรอก แต่เครื่องผมกากเองนะวันนี้ก็เมื่อเช้าอยู่กับ เจ อาร์ กับพลอยใช่ไหมวันนี้อยู่กับเกตครับ ตอนนี้ครับรู้สึกว่าจะแหลกเข้าใส่เลยเว้ยเอ้ย โอเคหายละยืนนิ่งๆสักสองสามวิแล้วก็จะหายแหลกไหนไหมเอาละสำหรับแมปผมไม่รู้ว่าจะแจกไหมเพราะว่าแมปกากครับ เช้าแล้ว อ่า ขึ้นได้เลยโอเค เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวถ้าผมจัดการเสร็จ เดี๋ยวกลับมาติดตามใหม่นะครับ เจ็บสิครับท่านผู้ชม แม่ อะไรนักหนาไอ้เกียวตันเนี่ยเฮ้ย ได้ซีดมาด้วย เดี๋ยวเราจะทำบ้านก่อนนะ อ่า คลิปนี้ไม่ยาวครับ ประมาณสามสิบนาทีเฮ้แล้วเน็ตผมจะลงเลยไหมเนี่ย โอเคนะ ก็แบบนี้ อ่า ผมจะสร้าง อ้าว เกตไปไหนอะไปไหนอะอ๋อ อ๋อ เกตจะไปบ้าน ไปเอามือถือเหรออืม แล้วดินจะพอไหมเนี่ย โอเค เอาโอเค เป็นรูแบบนี้เลย โอเคเราก็แค่ทำประตูครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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  อ๋อ ประตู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  อ่ะประตูไม้โอ๊กลำนะหลังจาก เราเราจะอยู่ในนี้กันก่อนนะแล้วประมาณ part ที่สาม เราจะเริ่มสร้างบ้านนะ โอเค ไปเหลือแปดสิบสองครับผมทำคลิปขอบคุณไปเมื่อกี้นี่สำหรับสิบ subscribe ถึงมันจะน้อยแต่ผมก็ดีใจนะที่ผมสามารถทำมันถึงสิบ subscribe เดี๋ยว โอเค แหลกๆนะมันรู้สึกแหลกๆ อืม ผมคงไม่ทำอะไร เลย เราจะออกไปตัดไม้กันนะคะเป้าหมายสำหรับคลิปนี้คือตัดไม้อย่างเดียว ตัดไม้หาขนกงขนแกะเมื่อกี้เห็นแกะเจ้าแกะ จงมาเป็น ที่นอนคนเอาขนของเจ้ามาเอาขนของเจ้ามาเอาขนของเจ้ามาเยี่ยมเอาขนหาย เฮ้ยเอาเนี่ยนึกว่าจะไม่ดรอปซะแล้ว เฮ้ยผมลืมเปิดนี่ว่ะจะเห็นไหมเนี่ย ผมไม่ได้หยุดบันทึกใช่ไหม แกผมขอลุกแป๊บนึง ร้อนนะฮะ ผมขอเปิดพัดลมนะถ้ามีเสียงพัดลมขออภัย ถ้ามีเสียงพัดลมรบกวนก็ต้องขออภัยเนี่ยมันร้อนมากๆประเทศไทยมันร้อนอ่ะ ครับวันนี้เที่ยงเที่ยงครึ่งครับ มันเอาคั่วกินแต่ห้ามกินนักบ่ได้เออ เออขอโทษนะเมื่อกี้ผมพูดภาษาเหนือไป ต้องขออภัยจริงนะแม่ถามต้องพูดครับแม่ไม่เข้าใจ ผมอัดคลิปอยู่อะ ผมแสบตา ลดลงหน่อยได้ปะ คุณเร่งเอาได้ไหมอ่ะ ผมแสบตามากเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นถึงไหนนะ part เนี่ย จนกว่าผมจะหา diamond เจอผมจะไม่หยุดนะ ต่อให้เป็นร้อย part ก็เถอะ ขอบคุณต้นไม้ที่ให้เราได้ เออ อย่างนี้นะ เราต้องเอาพวกนี้ออกนะ เพื่อการที่ monster มันจะอยู่รอดในตอนเช้านะ นี้เราอยู่ในหลุมมันก่อนนะ part นี้เราจะตัดไม้อย่างเดียวนะ เราบอกแล้ว อืมนะฮะ หรืออาจจะมีอย่างอื่นบ้างเป็นเล็กน้อยนะ คุณ lag ไหมอะผม lag มากเลย ใช้โปรแกรมนี่ไม่ลื่นเหมือน เอส ซี อาร์ ฮะ เอ ก็แล้วแต่คุณนะ คุณชอบ เอส ซี อาร์ หรือตัวโมบิซินนะ โมบิเซนอะไรสักอย่างนี่แหละ คุณชอบอะไร เขียนในเพจเลยนะ ผมนำคลิปไปแล้ว ผมจะ โอเค น่าจะใกล้ค่ำแล้วนะ เอ้ย เจ้าวัว เราต้องการวัวครับ สุริยะ โอเค ได้ละ กลับบ้านกันเถอะ กลับหลุมไหมครับ ไม่ใช่กลับบ้าน โอเค โอเคเลย เออ ข้างหน้ามันมืดๆนะ มืดๆยังไงไม่รู้ อ่า แล้วก็ part นี้เราตัดไม้กับขุดหินนะ ผมลืมบอกไป อ่า ทำเจ้า เชน เชด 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 ก่อน อืม ไปตรงนี้แล้วกัน เผา เราจะเผาไม้กับนี่เยอะขึ้นนะท่านผู้ชม เอาครับ เราจะหา เหล็กแถวนี้กันก่อน <coughs> ถ้าแหลกก็ต้องขออภัยนะ ผมต้อง เครื่องดังนะถ้า ถ้าไม่พอใจผมจะจบซีรีส์นี้ทันทีนะฮะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ เพราะผมก็ไม่อยากท่านผู้ชมไอ้เนี่ยนะ ผม ผม ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมเออรำคาญนะ เออ ถ้า ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมไอ้นี่ผมก็จะ ตัดไปแล้วก็จะเล่นแต่โปเกมอนนะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ที่เครื่องผมมันทำได้แค่นี้ครับ อืม เครื่องกากครับ คุณ อย่าลืมครับ ถ้าผมมี sub เยอะๆ ห้าสิบ sub ขึ้นนี่ ผม live stream ทุกๆ เอ้ย ผม live stream สี่ครั้งทุกๆหนึ่งเดือนนะ ผมลง ผมลงคลิปทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์กับวันขี้เกียจ แต่วันคิดวันอาทิตย์ผม ถ้าผมไม่ขี้เกียจผมก็จะลงนะ อัดครับแต่ไม่ได้ลง เหล็กไหม ไม่ใช่เหล็ก ต้องขุดลงไปอีก
ต้อยใหญ่ตัดเล็บลูก โอ้ยตัดได้ โอ้ย อยู่เรียนนะ โอ้ยตัดเสียงนี่
เดี๋ยวผมหยุด มาต่อค่ะมาต่อ เมื่อกี้ผมกินน้ำเฉยๆ ผมแล้วก็ย้ายที่ด้วย อ่าเล่นสบายกว่าเดิมเยอะ ได้ยินเสียงผมไหม ถ้าไม่ได้ยินก็บอกใต้คลิปนะ บอกเลยสำหรับวันนี้คลิปนี้ผม อัดได้ประมาณเท่านี้ครับ ก็ขุดไปนี่เลยครับ โปรโมท channel ฟรีใต้คลิปครับเขียนเลย หรืออยากติดต่อผมทาง Facebook ก็ได้ for Phil ผมชัยนะ ฟิลก็เขียนเหมือนคลิปแนะนำตัวนั่นแหละครับ อืม เอาหนังเก็บแล้วกัน เอาประตูเก็บแล้วกัน โอเค นะ ตอนนี้มันเช้าหรือยังเอ่ย ไม่เช้าครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย